นะครับ ขาเลาะปลูกโพด่างแล้วก็สิมาสังเกตเบิ่งทำเลเด้อพี่น้องเด้อบัด นะครับเบิ่งทำเลของ ต้นโพธิ์เกศสี ของข้าน้อย <laughs> เออท่านพระอาจารย์เป็นเมตตาเป็นให้มาอนุรักษ์ไว้เด้อว่าซั่น อันนี้ปลูกเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือทำเลเพิ่นอยู่เด้อ นะครับอยู่กับธรรมชาติ อันนี้ก็ได้เอา ต้นจันแดงนะครับ หรือจันผาก็มาไว้อนุรักษ์ไว้นำกัน เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ยางเลาะเบิ่ง ทำเลเพิ่นอยู่โอ้ตกลงขึ้นนี่ซะละโอ้นี่ครับเป็นเป็น โค้งหนองนา โอ้มีแมงกะเบียมาซุ่มแล้ว นั่นนั่นนั่น เออธรรมชาติก็คือธรรมชาติ แต่ได้เอาดอกกระเจียว ป้าดอกกระเจียวสวยงาม ก็ได้มาปลูกไว้คือกันครับว่าจะเฮ็ด สวนหย่อมธรรมชาติ ประมาณนั้นแหละก็สิน้ำตกลงนี้ ปลูกกอหญ้าแฝกไว้พร้อมครับ ปลูกแฝกกันสุดไว้น้ำ อ่านี่สิพาเบิ่งปลูกจันไว้แล้ว จันผาหรือจันแดงก็เป็นไม้ประดับเพื่อกัน อันนี้บ้าน ดอกกระเจียวป้าดอกกระเจียว บ้าน นะครับนี่เอามาอนุรักษ์ไว้ อนาคตต่อไปมันจะสูญพันธุ์ เพราะว่าคน เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเบิดแล้ว เออข่อยก็เอามาปลูกไว้ อนุรักษ์ไว้อยู่สวน โคกหนองนาของข่อย เรียกพี่น้องเบิ่งเรียกว่านี่ครับมองเพิ่นอยู่นี่ น้ำก็สิตกลงนี้ครับ อ่าก็มีเอียงไม้หน้าก็มาอนุรักษ์ไว้ยังบ่ทันเป็นดอก สิอนุรักษ์ธรรมชาติล่ะครับ เบิ่งทำเลไว้ก่อน โอ้ธรรมชาติ นี่คือมีห้องน้ำร่องน้ำ ก็สิโพทะเลอยู่หม่องนี้ อ่าเดี๋ยวก็สิเบิ่ง ถ้าเบิ่งบรรยากาศ อีกมุมหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้พื้นที่สี่ไร่นะครับ มาเฮ็ด โครงการไว้ โครงการโคกหนองนาโมเดล ต่อไปก็สิมี หลายอย่าง หลายแนวนะครับเห็นเป็นอนุรักษ์ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นของปลูกของฝังกล้วยอ้อยซอยปีก็สิให้มีเบิดนะครับอนุรักษ์โคกหนองนา อนุรักษ์ธรรมชาติ นี่บรรยากาศก็ สุดยอดเลย เบิ่งทิว หญ้าแฝกครับ อันนี้ เออครับโอ้บรรยากาศ ตอนนี้อยู่มุมสูงครับ ไปย่างเบิ่งรอบๆแป๊บนึง บรรยากาศที่สวยงาม ในธรรมชาติตกแต่ง ทุกสิ่งอย่างขาดธรรมชาติไม่ได้ นี่ ตั้งเทิงเดี๋ยวจะเป็นดอกกระเจียว ดอกกระเจียวป่านะครับ ฝนตกบ่เศร้าหลายหญ้าก็ขึ้น เอ้ยสวยงามบ่ ดอกหญ้าแฝกพี่น้องเบิ่งดอกหญ้าแฝกกูล่ะ คนโบราณเพิ่นเอามาปลูก ไว้ พ่อหลวงก็เลยแนะนำ ให้ปลูกหญ้าแฝกกันสุดเด้ออุ้มน้ำอุ้มดินไว้เป็นไม้ธรรมชาติ คนโบราณเพิ่นก็เอาไป มุงนะครับเอาเห็ดไผ่หญ้าไปมุง ที่อยู่อาศัยว่าจะเป็นเทียงไร่เทียงนา นะครับอันนี้ทนท่าน นะครับเพิ่นจะใส่ใบ อันนี้ปล่อยให้มันเป็นดอกนะครับ เบิ่งธรรมชาติ ก็เลยบ่ตัดมันอนุรักษ์ไว้ ส่วนพื้นที่มันสวยงามอยู่ พื้นที่สี่ไร่แหละ หญ้า ฝนตกมาหญ้าก็เขียว มีเวลายังสิมาตัด แต่งอีกที่หนึ่งนะครับค่อยเฮ็ดค่อยแต่งไป ปรับปรุงธรรมชาติ ไว้ท่า ให้พี่ให้น้องให้ลูกหลานเบิ่ง ตอนนี้น้ำกำลังเต็มหนองสา อันนี้คลองใส่ไก่ครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งหนองไงอีกที่หนึ่ง สำหรับคลิปนี้พาพี่น้อง เบิ่งปลูกโพทะเล หรือโพเกตสี ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและคอมเมนต์นะครับ อย่าลืม คลิปหน้าต่อไปนะครับรอเห็นอย่างสิ ถ่ายเบิ่ง ตามขาเลาะแล้วครับ ไปแล้วครับ